นาทีนี้มาแรงแซงทุกโค้งแล้วล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลายของทางช่อง 7HD ที่โกยเรตติ้งต่อเนื่องในทุกๆ EP เลยล่ะค่ะทำเอาพระนางอย่างยูโรยศวรรธน์และฐิสาวริฐิสา ที่รับบทเป็นคุณบุเรศและคุณเชิด ยิ้มแก้มแตกและปลื้มใจกับเรตติ้งที่ปังอย่างต่อเนื่องค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะละครเข้มข้นมาก จากฉายาพ่อไมโครเวฟของยูโร ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะคุณบุเรศเปลี่ยนไปแล้วค่ะ แถมล่าสุดทั้งยูโรและฐิสา ก็ได้ทำภารกิจสุดฟิน ในทีมยูโรฐิสาควงคู่เดทสไตล์ Korea ค่ะ ในรายการมิชชั่นเซเว่นเข็มซ่อนปลาย เรียกว่าทั้งน่ารักและสนุกสนานกันสุดๆไปเลย งานนี้ FC ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าพร้อม support ทั้งคู่เสมอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคน
ยู
ที่จากละครเข็มซ่อนปลาย
โรฐิสาควงคู่เดทสไตล์
โคเรีย
ครับ
ชายเคีย
น่ารักแบบเนี้ย ฐิสาเราใกล้แล้ว
เร็วๆสู้ๆ
เฮ้ย
ก็มวยนี้ค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ขมับ
ก็
ฉันรักเธอนะ
ฉันรักเธอนะ
เต้า
เต่า